สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้างชีวิตของเรานะคะพี่น้อง พี่น้องคะเมื่อพี่น้องอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เมื่อพี่น้องอ่านพี่น้องได้เชื่อว่าพระวจนะคำตอนนั้นเป็นจริงอย่างที่ได้กล่าวไว้หรือไม่คะ
พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน
ในพระวจนะคำของพระเจ้า พระองค์ได้เปรียบว่าพระองค์เองทรงเป็นผู้เลี้ยง และเราเองเป็นแกะของพระองค์ พระองค์ทรงให้เราเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ พี่น้องว่าเมื่อเราเองซึ่งเป็นแกะของพระเจ้า หน้าที่ของเราก็คือเราแค่ต้องเดินตามผู้เลี้ยง ไม่ว่าผู้เลี้ยงจะไปที่ไหน เราจะเดินตาม และสิ่งที่เราต้องทำคือเราไม่จำเป็นต้องกระวนกระวายในสิ่งใดๆ เพราะเรารู้ว่าผู้เลี้ยงกำลังนำเราไปในแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เราเพียงเชื่อฟัง เชื่อมั่น และเดินตามในเส้นทางที่ผู้เลี้ยงเราได้นำเราไปเท่านั้น เพราะเราจะรู้อย่างมั่นใจว่าในที่สุดผู้เลี้ยงเราจะนำเราไปในแหล่งที่สมบูรณ์ และจะนำเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยในทุกๆครั้ง พี่น้องเมื่อเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าในการเลี้ยงดูที่พระเจ้าทรงมีในชีวิตของเรา ให้เราจดจำไว้และยึดมั่นไว้เสมอว่าพระองค์ก็จะทรงทำสิ่งเหล่านั้นต่อไปเช่นเดียวกันเสมอเสมอในทุกวัน แม้ว่าอาจจะมีสถานการณ์หรือสิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ แต่พระองค์เองยังเป็นผู้เลี้ยงผู้จะทรงทำหน้าที่ในชีวิตของเราอย่างสัตย์ซื่ออยู่เสมอ ดังนั้นให้เราทำหน้าที่อย่างสัตย์ซื่อที่เรามีกับพระองค์ นั่นคือการเดินตามพระองค์ ไว้วางใจในพระองค์ และจับจ้องมองดูที่ผู้เลี้ยงของเรา ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเราค่ะ ค่ะพี่น้องหลาย ๆ ครั้งในชีวิตของเรา เราจะเจอกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าพระวจนะคำตอนนี้ที่มีมาถึงในชีวิตของเรา มันจะยังเป็นจริงในชีวิตของเราได้เสมอหรือเปล่า พระเจ้าเองยังทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูเรา พระองค์จะทรงไม่ให้เราขัดสนหรือเปล่า เมื่อสถานการณ์รอบๆตัวเรา อาจจะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังจะขาดแคลน หรือเรากำลังประสบกับ สิ่งที่เราเองพยายามแสวงหา แต่เราจะขาดจากสิ่งเหล่านั้นที่เราต้องการและจำเป็นหรือเปล่า พี่น้องคะ แต่ถ้าพระเจ้าเองพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จะทรงเลี้ยงดูเรา และเราจะไม่ขัดสน พระองค์เองทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีถ้อยคำแห่งความจริง พระองค์ไม่เคยมุสา และพระองค์ทรงซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระองค์ทรงบอกและทรงสัญญาในชีวิตของเราเสมอ ดังนั้นอยากให้เราที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าเองทรงบอกกับเราค่ะ ค่ะ ในขณะที่ข้าพเจ้าเองเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ข้าพเจ้าเองสามารถยืนยันและเป็นพยานให้กับพี่น้องได้ยินและก็ได้ฟังด้วยความมั่นใจว่า แม้ชีวิตของข้าพเจ้าเองเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีมากพี่น้องแต่เราก็ไม่ได้มีน้อยเกินไปและสิ่งสำคัญก็คือเราไม่เคยขาดสิ่งดีอันใดที่มาจากพระเจ้าข้าพเจ้าขอบคุณคนรอบๆตัวที่อยู่รอบๆตัวข้าพเจ้าที่พระเจ้าเองทรงเลี้ยงดูชีวิตของข้าพเจ้าผ่านผู้คนเหล่านั้นข้าพเจ้าขอบคุณคริสตจักรของข้าพเจ้าที่มีส่วนในการสนับสนุนข้าพเจ้าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่กรุงเทพในการรับใช้พระเจ้าข้าพเจ้าเห็นถึงความรักที่อยู่ กับคนรอบๆตัวของข้าพเจ้าที่พระเจ้าเองทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดและการเลี้ยงดูผ่านมาทางคนเหล่านั้นพี่น้องข้าพเจ้ายืนยันกับพี่น้องด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเสมอแม้ในบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังจะขาดสิ่งใดเรากำลังจะขัดสนแต่นั่นเป็นความคิดของเราเท่านั้นแต่ไม่ใช่ความจริงที่มาจากพระเจ้าความจริงที่มาจากพระเจ้าจะยังคงเป็นจริงอยู่เสมอเพียงแต่เราเชื่อและเรามั่นใจในพระสัญญาว่าพระองค์ทรงสัญญาแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงเราจะไม่มีทางที่จะขัดสนพี่น้องและมันเป็นเช่นนั้นจริงๆในชีวิตของข้าพเจ้าเสมอและข้าพเจ้าเชื่อว่ามันจะเป็นจริงกับชีวิตของท่านเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ